สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโจชัว Kimmich นะ ตัวนี้ส่วนสูง5ฟุต10 work rate high high ถนัดเท้าขวา skill move 4ดาว แล้วก็ weak foot 4ดาวครับสำหรับเคมีที่เหมาะสมนะ ผมคิดว่าน่าจะมีอย่างเดียวแหละ คือ Shadow จะได้boost pressing กับ shooting ให้สุดกันไปเลย แล้วก็ในส่วนของ trait เนี่ยจะมี Leadership Long Passer Playmaker แล้วก็ Fair Passes ครับ ก็ไปดูในเกมนะครับว่าจะเป็นไงบ้าง Kimmich เข้าในนั่นแหละ ไหลมาก่อน ใส่ก้อยนะ ตูมลูกแรก เรียบร้อยไม่เหลือว่ะโหย debut debut ยัดเข้าไป ดึงไว้ก่อน โอ้โห ใจเย็นใจเย็น มา Kimmich ยาวๆได้ปะเหลือมา เอ้ย เข้าอีกเหรอ เข้าได้ไงอ่ะ มันตรงตัวโกด้วยนะ ผมยิงแป๊กด้วยซ้ำเอามา ข้างใน Kimmich อยู่ไหนวะ ยัดมาก่อนแล้วกัน หยุดบอลหนึ่งที มา Kimmich แฮตทริกไป งามๆ โอ้โห แฮตทริกจริงว่ะ นัดแรกแฮตทริกบ้าไปแล้ว โยชัว โยชัว นั่นแหละ ยาวๆนะ ยาวๆนะ ได้อยู่ ชนมา คือได้ Kimmich ไป step over ยาวๆ ยิง โอ้ไม่น่ารอด เออ เซฟจริงๆว่ะ มาโกรอยส์ บอล low นั่นแหละ perfect Kimmich Kimmich บอล low ไซก้อย แบบนี้ไม่เหลือนะ โอ้โห มันเอาอีกแล้วอ่ะ เกินไปปะเกินไปปะเอาใหม่ ดึงไว้ก่อน Kimmich ดึงไว้ก่อนนั่นแหละ perfect บอล low นะ ตูม มันเอาอีกแล้วอ่ะ อะไรวะ มันผิดปกตินะเนี่ย Kimmich มันผิดปกติมากอะ step over มา Kimmich บอล low ก้อยมา oh my god แม่งแฮตทริกสองตาว่ะ oh my god step over ชิงเหลี่ยมมาก่อน เออ ได้อยู่ Kimmich ได้ว่ะอย่างงี้ oh my god oh my god ลงล่างมา เออ มาแล้ว Kimmich step over บอล low ไซก้อย ไม่เหลือว่ะ oh my god oh my god โหแบบหมดคำบรรยายกับมันแล้วว่ะ <laughs> หมดคำบรรยายกับมันจริงๆว่ะ เป็นความโดดเด่น แต่ก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะ มา Kimmich โยชัว สับเข้ามาแล้ว บอล low บอล low ไซก้อย แม่งเอาอีกแล้วว่ะ มันเอาอีกแล้วว่ะ ผมจะหยุดมันยังไง มันยิงเข้าหมดเลยอ่ะ มันยิงเยอะกว่ากองหน้าแล้วอ่ะ ลงล่างมา โดน2-1แล้วไม่สวยเลย แต่ผมว่า 14 win สบายๆแล้วอย่างเงี้ย16 อาจจะยากแล้ว ต้องเล่นแบบไม่โยนเท่าไหร่ <laughs> ได้อยู่ Kimmich let's go Kimmich โจชัวแม่งโหดเกินว่ะ แป๊บหนึ่ง step over มา โอ้ยชิงเหลี่ยมได้ นั่นแหละแฮตทริกแบบนี้ไม่เหลือว่ะ แบบนี้ไม่เหลือบอกเลย แม่งแฮตทริกแบบ3นัดแล้วอ่ะ เกินไปว่ะ โอ้นิดเดียวไอ้ Kimmich แม่งไม่วิ่งใช่ไหมชัดเลยมา ใส่ก้อย หมดคำบรรยายว่ะ หมดคำบรรยายแล้วว่ะ เอาใหม่ รอยส์ Kimmich มา แม่งเอาอีกนะเนี่ยโอ้พูดเป็นเล่นมันเกินไปว่ะผมพอแล้วกับมันเนี่ยมันเกินไปมันจะยิงเข้าอะไรขนาดเนี้ย Kimmich สวยมาก ส่งไปดิ Kimmich จัดการโชว์เดียบี้หน่อย Kimmich ต้องโชว์เดียบี้หน่อยนะ มา Kimmich สั่งสอนเดียบี้ดิ เออ ผมหมดคำบรรยายอีกแล้ววะ มันแฮตทริกกี่นัดแล้ววะ มันเกินไปว่ะ ผมไม่เคยยิงตัวไหนก้อยได้แบบดีขนาดเนี้ย โหยได้อยู่สวยมูเนีย cancel ก่อน โรดิโก้ Kimmich มา ลูกที่4ได้ปะผมว่าได้วะ sense มันบอกเลยว่ะ โอ้โห นะคลิปจากคลิปที่แบบผมคิดว่าน้อยเกินแม่งเยอะเกินแล้วอะ Kimmich มา ผมว่ามันยิงได้อีกนะเนี่ยความมั่นใจเต็มร้อยเลยผมอะ <laughs> โอ้ my god โอ้ my god Kimmich พอได้แล้ว โอ้ยเหนื่อยกับมันจริงๆว่ะวันนี้เป็นวันที่แบบใครมาดูโคตรคุ้มอะ สำหรับบทสรุปของโยชัว Kimmich นะผมจะให้ pressing อยู่ที่ 9 ครับ shooting ผมให้ 8.5 passing ผมให้ 9.5 ถึง 10 dribbling ผมให้ 9 ถึง 9.5 defending ผมให้ 9.5 แล้วก็ physical ผมให้ 9 ครับ จุดเด่นหลักๆของ Kimmich เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการขับเคลื่อนเกมรุกที่ดีนะเป็นตัวที่แบบเวลาตัดบอลได้สามารถขึ้นเกมรุกสามารถ support เพื่อนได้แบบอารมณ์แบบทำให้เกมมันไหลลื่นขึ้นเนี่ยคือ Kimmich เนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่แบบเข้าบอลหนักแน่นนะแต่เป็นตัวที่แบบเข้าบอลและชัวร์มากๆเป็นตัวที่แบบค่อนข้างเกะกะกลางสนามเวลาผมเล่นแบบกลางสองแล้วแบบเล่นเกมสวนกลับหรือรับมือเกมสวนกลับอะไรเงี้ยมันจะหยุดที่ Kimmich แบบกองหลังไม่ต้องเหนื่อยเลยนะและอีกหนึ่งข้อที่ผมชอบในตัว Kimmich ที่สุดคือมันเป็นตัวที่แบบรับแรงกดดันได้ดีเวลาเจอฝ่ายตรงข้าม press เอาตัวรอดดีมากๆเลยแล้วก็สามารถถ่ายออกซ้ายออกขวาได้หมดเลยแล้วก็สำหรับสิ่งที่ผมเซอร์ไพรส์ในตัว Kimmich มากที่สุดนะถ้าดูจากไฮไลท์เห็นได้ชัดเลยลูกไซก้อยจุดเด่นมันมากๆเลยเป็นตัวที่แบบไซก้อยไม่พลาดเลยผมไซก้อยประมาณแบบเกือบ20 ลูกลงไปแค่6นัดเองนะและในส่วนสุดท้ายนี่จะเป็นในเรื่องของราคาและความคุ้มค่ากับ tier list นะผมคิดว่าในส่วนของราคาและความคุ้มค่าโคตรคุ้มเลยถามว่าคุ้มแบบ10เต็ม10ได้ไหม10เต็ม10แน่นอนเพราะว่าตัวนี้ราคา 330,000แต่การันตี TS บอกได้เลยว่า TS แน่นอนมีความว้าวทุกอย่างมีความครบเครื่องและผมย้ำอีกครั้งนะ Kimmich ร่างเนี้ยเป็น Kimmich ที่สมบูรณ์แบบมากๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ Kimmich จะมีปัญหาในเรื่องของ pressing ที่แบบไม่ค่อยพอแต่พอร่างนี้ผมคิดว่าโอ้โห overall สมบูรณ์แบบมากๆครับเป็นตัวที่แบบไม่มีข้อเสียแม้แต่ข้อเดียวแล้วก็สำหรับใครที่กำลังลังเลในการซื้อ Kimmich ผมบอกได้เลยว่าอย่าลังเลเลยจัดเดี๋ยวนี้เพราะว่าตัวมันแบบมันครบเครื่องจริงแล้วก็ไม่มีข้อเสียด้วยแล้วก็ผมบอกได้เลยว่าซื้อมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปครับไปเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย